เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางจิราพร ศรีสอ้าน ผู้อำนวยการสำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสภากาชาดไทย และสัตวแพทย์หญิงดอกเตอร์ลาวัณย์ จันทร์โฮม หัวหน้าสวนงูสถานเสาวภาสภากาชาดไทย รับมอบเงินพร้อมสิ่งของบริจาคเพื่อใช้ในการดำเนินงานของสวนงู สถานเสาวภาสภากาชาดไทย จากศิลปินมิว ศุภศิษฏ์ จงชีวีวัฒน์ และเหล่าแฟนคลับที่มาร่วมกิจกรรมในโครงการ One Day Special with Mew โดยมีนายอภิชัยรุ่งเรืองกุล บรรณาธิการผู้พิมพ์ผู้โฆษณา และรองบรรณาธิการบริหารเดลินิวส์ และนายเกรียงไกรบัวศรี ผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวออนไลน์ ร่วมด้วย ณ สวนงูสถานเสาวภาสภากาชาดไทย นอกจากนี้มิว ศุภศิษฏ์และเหล่าแฟนคลับ ยังได้รับชมการแสดงการบรรยาย จากเจ้าหน้าที่สวนงูสถานเสาวภาสภากาชาดไทย เกี่ยวกับเรื่องลักษณะของงูชนิดต่างๆ พิษงูที่มีผลต่อระบบต่างๆในร่างกาย และวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างถูกวิธีเมื่อถูกงูกัด จากนั้นมิว ศุภศิษฏ์ยังได้ถ่ายรูปกับงูหลามตัวใหญ่พร้อมกับแฟนคลับอีกด้วยสวนงูสถานเสาวภาสภากาชาดไทยเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมสวนงู ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โชว์รีดพิษงูเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา โชว์จับงูเวลา สิบสี่นาฬิกา ในวันเสาร์ วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสามนาฬิกา และโชว์จับงูเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สมยศ ลี้เจริญข่าว ขจรศักดิ์เอี่ยมรอด ถ่ายภาพ